โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูพิณนะคะ ครูพิณประจำช่อง Learning with Happiness นะคะ เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยความสุขนะคะ โอเค มาเจอกันนะคะ ปรบมือก่อน ปรบมือเริ่มต้นนะคะ เข้าสู่นะคะ การเรียนภาษาอังกฤษแบบที่คุณก็อาจจะเคยเรียนมานะคะ แต่ว่าเราจะต้องมาทวนกันนิดนึงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้สำหรับคนที่ต้องการจะเพิ่มเกรดในห้องเรียน เพิ่มความเข้าใจในภาษาอังกฤษ ซึ่งเอาไปใช้ในการสอบนะคะ ไม่ได้เอาไว้ใช้ในการสนทนานะ บอกก่อนนะ เนื้อหาตรงนี้เอาไว้ใช้ในการสอบหรือแบบเพิ่มคะแนน หรือแบบเตรียมตัวแบบปูพื้นฐานเพื่อเตรียมตัวที่จะไปสอบเข้าสักแห่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กลุ่มที่อยากจะสนทนากรุณาดูคลิปอื่น <laughs> ไม่ใช่นะคะ กลุ่มที่อยากสนทนาภาษาอังกฤษอยากแบบฝึกเลย อยากพูดเลย จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อันนี้เฉพาะคนที่ต้องการจะเข้าใจตัวภาษาอังกฤษก่อนนะคะ การเรียบเรียงประโยคต่างๆนะคะ เพื่อเอาไปสอบนะคะ โอเค ทีนี้มาดูกันนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆมากมายนะคะ เราจะมารู้จักตัวย่อกันก่อน ซึ่งตัวย่อเนี่ยครูพิณก็จะได้เขียนเป็น เป็นตัวตัวอักษรย่อยไว้แล้วนะคะ แล้วก็ subject ประธานนะคะ ก็จะเป็นตามนี้นะคะ ทีนี้เรารู้รู้จักหน้าที่ของมันก่อน เราเอาแค่สี่ตัวแรกก่อน สี่ตัวแรกเนี่ยคือหน้าที่ของประโยคนะคะ หน้าที่ของประโยคนะคะ โอเค หน้าที่ของมันคืออะไรนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ ก็โอเค มาต่อกันเลยนะคะ เมื่อกี้เราได้พูดไว้ว่ามันจะมีหน้าที่ของคำในประโยคใช่ไหม หน้าที่ของคำในประโยคนะคะ อ่า อันนี้หน้าที่ของคำในประโยคเนาะ อีกอันนึงจะเป็นชนิดของคำนะคะ อีกอันนึงจะเป็นชนิดของคำนะคะ คือหน้าที่ของประโยคหมายความว่าไง หมายความว่าในประโยคประโยคนึงคำคำนั้นน่ะนะคะ จะทำหน้าที่ได้แค่สี่อย่างในประโยคนั้นเท่านั้น คือจะไม่มีทางมีหน้าที่เกินสี่อย่างนี้ นั่นคือหน้าที่ของหน้าที่ของคำแต่ละหน้าที่ของเขาเรียกว่าอะไร หน้าที่ของโครงสร้างแต่ละหน่วย แต่ละหน่วยในประโยค ใช่ หน้าที่ของหน่วยแต่ละหน่วยในประโยคนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ชนิดของคำคืออะไร ชนิดของคำคือพูดง่ายๆในภาษาอังกฤษคือคำว่า part of speech นั่นแหละนะ part of speech นะคะ ก็คือเป็น ส่วน นะคะ ส่วนต่างๆที่ประกอบประกอบอยู่ใน ภาษาอังกฤษ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกคือถ้าคนเรียนภาษาอังกฤษก็จะไปเรียนภาษาไทยเนี่ยก็จะมีความแบบเชื่อมโยงกันได้ เพราะว่าเรียนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะเรียนคล้ายๆกันเลยนะคะ คือต้องมาเรียนคำนามคืออะไร คำคุณศัพท์คืออะไร อันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า adjective เนาะ คำกริยาวิเศษคืออะไร คำบุพบท preposition คืออะไร คำสันธานคืออะไรนะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาขยายความแค่ส่วนที่เป็นหน้าที่ของคำในประโยคก่อนนะคะ ว่าหน้าที่ของคำในประโยคมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ อ่ะอันแรกเลยประธานนะคะ ประธานนะคะ หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า subject นะคะ subject ครูขอย่อมันว่ามันเป็นตัว S นะ มันจะเป็น S นะคะ verb verb จะเป็นตัว V นะคะ object หรือเป็นกรรมสิ่งที่ถูกกระทำเนี่ยจะเป็น object เป็นตัว O นะคะ แล้วก็ complement นะคะ complement เป็นส่วนเติมเต็มนะคะ จะเป็นเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งว่ามันต่างกันยังไงนะคะะมาดูตรงส่วนของที่เป็นประธานกันก่อน ประธานให้โน้ตไว้เลยนะคะ ดอกจันโตๆเลยนะคะว่า เป็นนะคะ เป็น คำนามเสมออ่าเป็นคำนามเสมอนะ คำนามคืออะไรบ้าง นั่นแหละ ประเด็นสำคัญเราจะรู้ได้ไงคำนามเด่นเช่นอะไรบ้าง นะคะ สมมติเราพูดว่ากิน กินเป็นกินเดินนั่งอย่างเงี้ยเป็นคำนามไหม คำนามต้องเป็นอะไร คนสัตว์สิ่งของสถานที่นามธรรมอาการนามต่างๆ ใช่ไหม อาจจะเป็นนามจับต้องได้นามจับต้องไม่ได้ นามนับได้นามนับไม่ได้อะไรก็ตาม นามธรรมอะไรพวกเนี้ยนะคำถามคือกินเดินนั่ง ใช่คำนามไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ถูกไหมคะ เพราะมันเป็นการกระทำ เราจะไม่เราจะพูดว่าฉันกินข้าวอย่างเงี้ยอ่ะฉันก็จะเป็นประธานเนี่ยนะ ฉัน กิน เอาใหม่ ฉันกิน อ่า ฉันกินแอปเปิลละกัน อ่าฉันกินแอปเปิล หนึ่งลูกอ่าฉันกินแอปเปิลหนึ่งลูก ฉันกินแอปเปิลหนึ่งลูกเห็นไหม ฉันจะเป็นประธาน ประธานในที่นี้ฉันภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ I ใช่ไหม I eat นะคะ an นะ อันเดียวก็ใช้ an ไป an apple อะไรเงี้ยค่ะ I eat an apple นะคะ ข้อเนี้ย ตัวเนี้ยก็จะเป็น S นะ ตัวนี้ก็จะเป็น V เป็นประธานเป็นเป็นเป็นการกระทำเนาะ แล้วก็ an apple ก็จะเป็นกรรม สิ่งที่ถูกกิน โอเคไหม โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็น subject นะคะเนี่ย subject ตรงเนี้ย นะคะ สิ่งที่เป็น subject นะคะ อ่า อ่าเดี๋ยวนะ โอเค สิ่งที่เป็น subject นะคะ จะต้องเป็นคำนามเสมอ นะ นะสิ่งที่จะเป็น subject ต้องเป็นคำนามเสมอ กินนอนนั่งอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ อันเนี้ยไม่ได้นะ ตัดทิ้งก่อนเลย นะคะ นะคะ ไม่ได้นะคะ นะคะ กินนอนนั่งไม่ได้เพราะมันไม่ใช่คำนาม ทีนี้เนี่ย แล้วมัน แล้วถ้าเกิด อ้าว สมมติเราจะบอกว่า แล้วมันมีอะไรอีกที่เป็นคำนามโหงั้นก็เป็นได้แค่แอปเปิล เป็นได้แค่ฉัน คุณ เธอ เป็นได้แค่คน สัตว์ สิ่งของสถานที่เหรอ แล้วนามธรรมล่ะ อย่างเช่นคำว่า อ่า ความรัก ความรักเป็นประธานได้ไหม นะคะ ความรักเป็นประธานได้นะคะ แต่ความรักจะต้องทำให้กลายเป็นคำนามก่อนนะคะ ความรักเป็นประธานได้ แต่เราต้องทำให้กลายเป็นคำนามก่อน นะคะ ปกติเนี่ย การกินเหมือนกัน การกินพวกนี้เนี่ย การเดิน เห็นไหม การนั่ง พวกนี้มันเป็นคำนามหมดละ ตรงนี้กลายเป็นคำนามละ นะคะ เป็นคำนามละ นะคะ กลายเป็นคำนามละนะคะ ถามว่าแล้วถ้าภาษาอังกฤษมันจะ มันจะใช้คำว่าอะไรนะคะ ก็ บางคำมันก็ใช้ทับศัพท์ได้เลย คือคำว่า love love มันเป็นคำนามก็ได้ เป็น verb ก็ได้ การกินเราต้องเติม ing เข้าไป นะคะ เห็นไหม เติม ing เข้าไป นะคะ เติม ing เข้าไป นะคะ การเดิน นะคะ เติม เติม ing เข้าไปเหมือนกัน จากเดิมที่ก็เป็น walk ที่แปลว่าเดิน เติม ing เข้าไป นะคะ เป็น walking อย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้แปลว่ากำลังกระทำนะคะ อย่าเพิ่งนะ ตอนนี้เราไม่ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการกำลังกระทำนะ บางคนบอกว่า เอ้ย verb ing คือกำลังกระทำเคยเรียนมาในห้องเรียนอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ verb ing ไม่จำเป็นต้องเป็นการกำลังกระทำเสมอไป แต่อาจจะกลายเป็นคำนามก็ได้ คือเป็นการเติมเข้าไปเพื่อให้ verb ตัวนั้นกลายเป็นคำนาม เช่น ครู ครูโทรศัพท์ การโทรศัพท์ใช้คำว่าอะไรก็ calling เห็นไหม calling แต่ไม่ได้กำลังโทรตอนนี้ แต่แค่ว่าการโทรศัพท์มันรบกวนมันอะไรว่าไปอย่างเงี้ย ก็ขึ้นมาคำว่า calling ได้ หรือ อืม อะไรดีอะ การ การวิ่ง running นะ running is my favorite hobby อย่างเงี้ย การวิ่งเป็นงานอดิเรกที่ฉันชอบ running ก็เอามาขึ้น เราจะไม่พูดว่า run is my favorite เห็นไหม เราจะไม่พูดแค่ run ธรรมดา เพราะว่ามันเป็นคำมันต้องคำประธานต้องเป็นคำนามเสมอนะคะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะทำกริยาหรือคำอื่นๆนะคะ ให้กลายเป็น subject จะต้องเป็นคำนามเสมอ เพราะฉะนั้นให้เติม ing เข้าไปนะคะแต่เติมได้เฉพาะที่เป็นกริยานะ เติมได้เฉพาะที่เป็นกริยานะคะครับพูดง่ายๆคือเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยอ่ะเป็นคำนามเสมอ เป็น verb ไม่ได้ เป็น verb ไม่ได้ เป็น adj adv ก็ไม่ได้นะคะนะเป็น adj adv ไม่ได้เลย เป็นอะไร เป็นชนิดคำอื่นไม่ได้เลยอะค่ะ เนี่ยกากบาทคือไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยกากบาทคือไม่ได้เลย เป็นไม่ได้นะคะ เป็นคำนามเสมอ เป็น verb ไม่ได้ เป็นการกระทำไม่ได้ เราเคยได้ยินไหมล่ะคะ สมมติว่าพูดไปอย่างเช่น เออเดินหิวมากเลย เดินหิวเธอนะ เนี่ยพูดอย่างนี้ได้ไหม เดินหิวเธอนะคืออะไร หรือแบบ เนี่ย นั่ง นั่งดูรวยมาก เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ นั่งดูหมา อะไรดี <laughs> จะนึกจะจะนึกประโยคอะไรดีเนี่ย ฮะ นั่งกินมะม่วง อย่างเงี้ย คือถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะ มันไม่ต้องมีประธานได้ อย่างเช่นนั่งกินมะม่วงเราก็รู้อ๋อ เออ คนที่นั่งกินมะม่วงก็น่าจะหมายถึงตัวเขาเองพูดใช่ไหม แต่ภาษาอังกฤษไม่ได้ จะต้องมีการบอกว่าใครเป็นคนกระทำกริยานั้นๆนะคะ อ่า หรืออย่างเช่น เราพูดได้ไหมอ่าอะไรดีอ่ะ เดินเขียนปากกา เดินเขียนปากกา หมายถึงคนชื่อเดินหรือเปล่า ถูกไหม หรือนั่ง หรือกิน กินเขียนปากกานะ จะกินเขียนปากกาเมื่อวานนี้พูดอย่างนี้ได้ไหม กินเขียนปากกาเมื่อวานนี้ ก็มันก็จะทำให้ความรู้สึกว่ากินเป็นชื่อของคนหรือเปล่า เข้าใจไหม กินเป็นชื่อของคนหรือเปล่า เพราะว่า subject หรือเป็นผู้ผู้กระทำกริยาเนี่ย เป็น verb ไม่ได้ เป็น adjective ก็ไม่ได้ เป็น adverb ก็ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคำนามเสมอนะ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็น verb นะคะ อ่า verb verb คือกริยาแท้นะคะ จริงๆ verb มีหลายอย่างมาก มี helping verb ด้วยนะคะ ตัวย่อของมันจะมี มี helping verb นะก็ main verb คือกริยาหลัก อ่า กริยาหลักเลย กริยาแท้เลยนะคะ กริยาแท้นะคะ กริยาแท้เลยนะคะ main verb กริยาแท้ กริยาช่วย พวกเนี้ย ทุกประโยคต้องมีกริยาเสมอนะคะ อันนี้ก็โน้ตไว้เหมือนกันนะคะว่า โน้ตไว้เหมือนกันว่า เป็นคำนามไม่ได้นะคะ เป็นคำนามไม่ได้ เป็น adj adv อะไรแล้วแต่ prep เป็น conjunction อะไรเงี้ย ไม่ได้เลย ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นการกระทำนะคะ verb คือการกระทำนะคะนะคะ verb คือการกระทำ เป็นสิ่งที่ประธานกระทำหรือถูกกระทำก็ได้แล้วแต่อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคนะ อืม อย่างเช่น เมื่อกี้อ่ะไอฉันกินแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลตรงเนี้ยก็เป็น เป็น verb อันนี้เป็น verb ละนะคะ อันนี้เป็น verb ไหมอันนี้เป็น verb เนาะอ่า verb อืมนะคะเป็น verb นะการกระทำต่างๆนะคะ verb คือพูดง่ายๆก็คือท่องว่า verb คือการกระทำอ่าจำให้ได้ตรงนี้ก่อน verb หรือกริยาในภาษาไทยคือการกระทำเดินนั่งเล่น เที่ยว กิน สืบสวน ตรวจสอบ โทรศัพท์ หมายถึงแบบการโทร โทรไปหาใครสักคนหนึ่งนะ โทร ดื่ม วิ่ง ขับรถ อย่างเงี้ย เนี่ย พวกนี้เป็นกริยาหมดเลย ทีนี้กริยาจะเป็นคำนามไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดได้ไหมว่า เออฉันปากกาเธอมากเลย พูดอย่างนี้ได้ไหม เนี่ย I เนี่ย I pen you so much เราพูดอย่างนี้ได้ไหม I pen you so much มันไม่ได้ไง เพราะว่า pen มันเป็นปากกา ปากกา มันคือการกระทำยังไงอะเราทำการกระทำปากกาทำท่าปากกาให้ดูหน่อย <laughs> เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ สรุปวันนี้นะคะ เอาแค่นี้ก่อนก็คือ หนึ่ง subject เป็นคำนามเสมอ สอง verb นะคะ verb คือการกระทำนะคะ เป็นคำนามไม่ได้ นี่นี่เป็นคำนามไม่ได้นะคะ เป็นคำนามไม่ได้ เป็นใครยังสงสัยให้กลับไปดูย้อนนะคะ เผื่อจะเข้าใจมากขึ้น และสำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะคราวหน้าจะมาพามารู้จักตัว object แล้วก็ complement กันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยความสุข แล้วก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็สามารถพูด สามารถเก่งภาษาอังกฤษได้อย่างภาคภูมิใจนะคะ โอเคค่ะ